ขอ กล่าวความตามบทกรครูสอนสั่ง คู่ที่ยังไม่มาขอกล่าวขาน ลองเรียกคู่ก่อนเก่าในตำนาน เมืองหนองหานบาดาลท้าวพังคี ด้วยผลกรรม ที่ทำครั้งเก่าก่อน อยากจะย้อนเวลามาแก้ไข แต่ด้วยเหตุที่ทำผิดพังไป จึงชดใช้ หนี้กรรมที่ทำมา ด้วยความโกรธโมหะสุมดวงจิต ให้สุดคิดเวทนา น่าสงสาร ด้วยมนุษย์ฆ่าลูกเรา ทรมาน สุดจะทานทันทน ให้พ้นไป ใจทวินโหยหา บิดาโกรธ ให้สุดแสนพิโรธโกรธหนักหนา มนุษย์ภาคลูกรักจากอกบิดา จึงทำลายล้างค่าในทันที ทำผิดดีข้าใดให้นึกถึง นาคราช ตนหนึ่งในสยาม เมื่อเชิญลูกเรามาเราก็ตาม ชื่อของเรา หรือนามตามปัญญา หากเจ้ารู้ชื่อเรา ให้เอ่ยก่อน แล้วค่อยย้อนถึงลูกเราตามพรรษา จึงจะถูกกาละ ตามตำรา ที่ว่ามาแค่สื่อสารองค์การครู ยก10 นิ้วพนมแล้วก้มกราบ บารมีปู่เจ้าทั่วทุกที่ อีกทั้งเจ้านาคราชทุกบารมี เชิญมาพร้อมเพียงที่นี้ขอเชิญญาณ ช่วยมาเป็นสักขีให้ที่เถิด ขอบารมีเกิดเปิดสถาน เป็นที่ประทับ รองรับญาณ เปิดกายสังขารจงเปิดกำเนิดคู่ ยก10 นิ้วพนมแล้วก้มกราบ บารมี นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ในสยาม พ่อปู่อธิบดีศรีสุทโธ ผู้ลือนาม แล้วก้มกราบญาณท่านท้าวพญา ท้าวพังคี หากสิ่งใดทำผิดขอจงโปรด อย่าพิโรธโกรธลูกหลาน ลูกเป็นเพียงตัวแทนผู้สื่อยาน เปิดตำนานพญา ท้าวพังคี